แกงรัญจวนเป็นอาหารไทยที่มีการใส่น้ำพริกกะปิ และเนื้อสัตว์ลงไป เช่นเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ คนสมัยก่อนจะนิยมใช้เนื้อวัวติดมันค่ะ อร่อยมากๆ ส่วนแม่บ้านวันนี้ใช้เนื้อวัวสันนอกค่ะ เนี่ยค่ะ วัตถุดิบตามที่ขึ้นหน้าจอค่ะ ถ้าใครจดไม่ทันก็แคปหน้าจอหรือแชร์โพสต์เก็บไว้ดูได้ค่ะ เราจะตำน้ำพริกกะปิก่อนนะคะ พริกขี้หนูแล้วก็หอมแดงกระเทียม อัตราส่วนตามที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ พอละเอียดประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่กะปิลงไป ตำให้เข้ากันดีค่ะ พอเข้ากันดีแบบนี้นะคะ แม่บ้านก็จะใส่มะเขือพวงค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ สองช้อนโต๊ะ ตำให้มะเขือพวงแตกดีค่ะ เนี่ยค่ะ ตำให้ได้ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ ปรุงรสนี่เราสามารถชิมแล้วก็ปรุงเพิ่มได้ตามชอบใจนะคะ พอน้ำตาลปี๊บละลายดี เราก็บีบมะนาวลงไปค่ะ ความเปรี้ยวตามชอบนะคะ แม่บ้านใช้ไปทั้งหมดประมาณสองลูกค่ะ รสชาติของแม่บ้านก็จะออกเปรี้ยวเค็มหวาน เนี่ยค่ะ ตำให้เข้ากันดีเลยนะคะ แม่บ้านใส่น้ำปลาไปหนึ่งช้อนโต๊ะด้วยค่ะ ไม่ได้ถ่ายเอาไว้ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ชิมรสเอาตามที่เราชอบใจเลยนะคะ นำหม้อขึ้นตั้งเตา ใส่เนื้อลงไปค่ะ เสร็จแล้วเติมน้ำให้ท่วม เราจะต้มเนื้อให้เปื่อยนุ่มก่อนนะคะ เสร็จแล้วเปิดไฟ ปิดฝาต้มประมาณ ยี่สิบ นาทีให้เปื่อยนุ่มดีค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อของเราก็เปื่อยนุ่มดีแล้วค่ะ น้ำก็ยุบลงไปเยอะค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปอีก เสร็จแล้วใส่น้ำพริกกะปิ สามช้อนโต๊ะเลยนะคะ ใส่มากใส่น้อยตามชอบค่ะ ชิมดูรสชาติเข้มข้นดีหรือยัง นี่ค่ะ แม่บ้านชิมก่อนนะคะ อร่อยแล้วค่ะ แต่ต้องเพิ่มความเค็มอีกนิดนึง ใส่เกลือลงไป ตามด้วยตะไคร้ซอยค่ะ หอมแดงซอย หอมแดงทำให้น้ำแกงของเราหวานอร่อย นี่ค่ะ หอมฟุ้งเลยค่ะ กลืนน้ำลายเลยนะคะ นี่ถ้าได้เป็นเนื้อติดมันจะอร่อยกว่านี้ค่ะ แม่บ้านหาซื้อแล้วไม่มีค่ะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ ใส่ลงไป ใบโหระพาค่ะ ใบโหระพานี่ทำให้แกงของเราหอมมากๆ เครื่องสมุนไพรต่างๆนะคะ ในแกงรัญจวน หอมอร่อยสุดๆ อืม กลืนน้ำลายเลยนะคะ ทำไปก็หิวข้าวไปค่ะ นี่ค่ะ ให้เขาเดือดสักหน่อยนึง เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลย เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันค่ะ น่ากินมากๆค่ะ ใครไม่เคยลองทำต้องลองนะคะ แกงรัญจวน อร่อยติดอกติดใจค่ะ ซดน้ำร้อนๆ โล่งคอดีค่ะ เรามาลองชิมกันดูค่ะ อืม น่ากินสุดๆค่ะ รสชาติออกเปรี้ยว เค็มเผ็ด หอมเครื่องสมุนไพรค่ะ เนื้อหอมๆ นุ่มๆ ซดน้ำร้อนๆ อร่อยมากๆค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ